สวัสดีค่ะ วันนี้ Alexi Farm นะคะ จะมานำเสนอเรื่อง การให้น้ำอโวคาโดนะคะ นี่คือ Alexi Farm ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ มิสเตอร์ฮานเขาจะสูบน้ำจากสระน้ำนะคะขึ้นมา นี่คือสระน้ำของเราค่ะ สระน้ำที่เขาใช้สูบขึ้นมา แล้วก็นี่เครื่องอ่า เขาเรียกว่าเครื่องปั่นไฟใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็จะมีปั๊ม ปั๊มเราไปดูข้างล่างกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เขียวๆนั้นก็จะเป็นก้นหอยใช่ไหมคะที่ ที่ใช้เอ่อ แล้วเขาก็จะผูกกับต้นไม้ไว้ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มขึ้นมา แล้วเขาก็จะใช้เครื่องปั่นไฟค่ะ เนี่ยเครื่องปั่นไฟสะดวกสบายนะคะ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วก็อันนั้นเป็นสระใหม่ที่ คุณฮานเขาเพิ่ง ทำไปนะคะ เพื่อรองรับเพราะว่าอะโดอาอาอะโวคาโดโตขึ้นก็จะ บริเวณ สวนของ Alexi Farm อะโวคาโดโตขึ้นก็จะใช้น้ำเยอะเขาก็ขุดสระรองรับไว้ ค่ะ โอเคนะคะเราไปดูตรงที่ ว่าเขาสูบไปตรงไหนนะคะ ท่อน้ำเขาอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะสายยางดำๆนี้ เขาก็จะสูบ ขึ้นมานะคะ สูบขึ้นมา เดินไป นี่คือถนน ของ Alexi Farm ค่ะนี่ท่อนะคะ สายยางที่เขาต่อขึ้นมา ตามไป อะโวคาโดพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้หอมนะคะที่เขาปลูก เราก็ถ้าเป็นใบขึ้นมาเราก็จะตัดใบมาคลุม รากอะโวคาโดเหมือนกันค่ะ จะเป็นบริเวณ ฟาร์มอเล็กซี่ฟาร์ม เนี่ยค่ะเขาก็จะสูบมาขึ้นแท้งก่อน ขึ้นแท้ง บริเวณ ฟาร์ม เนี่ยค่ะแท้งของเขา แท้งน้ำ กำลังสูบนะคะยังไม่เต็มแท้ง ถ้าถ้าเต็มแท้งแล้วเขาก็จะมาเปิดวาล์ว แล้วก็ จะให้จะรดน้ำอะโวคาโดเลยค่ะ สกัปเปอร์ เอ่อเราจะไม่ใช้น้ำจาก บ่อน้ำที่เรา บ่อน้ำที่เจาะนะคะเพราะว่า เขาเช็คดูแล้วนะคะ มันเค็มน้ำที่เขาใช้รดจากบ่อบ่อน้ำบาดาลที่เราเจาะอะค่ะ หลังจากเราปลูกได้ประมาณปีหนึ่ง ทำไมหน้าแล้งอะโวคาโดต้องใบแบบไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใบแห้งตรงปลายเราก็แปลกใจทีนี้เขาก็เลยมาเช็คดูน้ำบ่อน้ำบาดาล เค็มค่ะเค็มเขาเช็คเป็นพันคูณพันแบบว่า acid เป็นกรดเยอะมาก ทีนี้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้น้ำสระอย่างเดียวค่ะ ใช้น้ำสระเอ่อเราวัดได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบหรือหกร้อยนะคะ เขาเรียกว่า fresh water ก็จะช่วยให้อะโวคาโดเจริญเติบโตได้ดี ถึงได้ผลนะคะ เนี่ยค่ะคือบริเวณฟาร์มของเรา แล้วอีกฟากหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะอันนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามสวนยางก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งนะคะ เนี่ยระบบการให้น้ำของคุณฮานส์ ค่ะ นี่คืออะโวคาโดนะคะอะโวคาโดฟาร์มของเรา บริเวณฟาร์มของเราค่ะ อันนี้กำลังจะ อันนี้ก็ออกดอกเต็มอยู่นะคะ ออกดอก แต่คุณฮันส์บอกว่าคงจะไม่ติดผลเพราะว่าอากาศมันร้อน พิงเคอร์ตันที่เราเสนอไปนั้นมันอากาศช่วงนั้น อากาศเย็นเดือน ธันวาคมมกราค่ะ อันนี้ร้อนรู้สึกว่าดอกจะร่วงหมดเขาบอก คุณฮานนะคะ นี่ค่ะสวนอเล็กซี่ฟาร์ม ตะไคร้หอม